สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมากับนิยายเรื่องใหม่นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงนิยายเรื่องใหม่ผมก็อยากจะมีอะไรพูดคุยกับทุกๆคนก่อนแล้วกันครับก็คือเจตนาของผมเนี่ยคือว่าอยากให้ทุกคนนะครับจินตนาการว่าการเล่าเรื่องของผมเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าผมนั่งเล่าอยู่ในโรงเตี๊ยมนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็เป็นจอมยุทธหรือเป็นผู้ผจญภัยในยุทธภพนะครับมานั่งคุยกันในโรงเตี๊ยมนะครับแล้วก็ถกกันพูดคุยกันได้เพราะนั้นนะครับผมก็อยากให้เกิดการพูดคุยกันนิดหน่อยนะฮะยังไงก็สำหรับผู้ที่รู้หรือว่าสนใจในเรื่องต่างๆนะครับสามารถแนะนำกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็สนุกสนานไปร่วมกันแล้วกันนะครับเอาครับมาถึงเรื่องของเราสำหรับนิยายเรื่องใหม่เรื่องนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานของโกวเล้งอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการแปลของคุณน นพรัตน์นะครับเรื่องนั้นเนี่ยก็คือเรื่องยอดมือปราบนะครับแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งในสุดยอดอาวุธของโกวเล้งทั้ง7เรื่องนี้ก็เริ่มเรื่องจากการที่ว่ามีชายคนนึงครับเป็นจอมยุทธแล้วก็ลักษณะป่วยแล้วก็มีอิทธิพลฝีมือสูงส่งคนหนึ่งในยุทธภพนะครับชื่อว่าเล้งโหงเล้งโหงเนี่ยต้องการให้คน3คนนะครับต่อหาคน3คนเพื่อที่จะไปทำงานให้ตนชิ้นหนึ่งคนแรกเลยนะครับต้องว่าเป็นมือสังหารอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆของยุทธภพคนนี้เป็นมือสังหารฆ่าใครหรือว่าเดินไปที่ไหนรับงานจากใครเนี่ยชาวยุทธเนี่ยเกรงกลัวมากได้ชื่อว่ามีวิทยายุทธสูงส่งแล้วก็มีลักษณะพิเศษครับคือมือซ้ายเนี่ยมี7นิ้วส่วนคนที่2ครับเป็นมือขโมยครับเป็นขโมยชื่อดังครับชื่อกงซุนเมี่ยวกงซุนเมี่ยวเนี่ยมีวิทยายุทธอยู่แขนงหนึ่งหรือว่ามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือกงซุนเมี่ยวสามารถที่จะย่อกระดูกหรือหดกระดูกตัวเองได้ครับทำให้สามารถลอดช่องเล็กๆของอาคารหรือหน้าต่างที่เล็กมากๆเนี่ยได้ทำให้เข้าไปขโมยของได้น้ำซ้ำกงซุนเมี่ยวเนี่ยยังสามารถสะเดาะกลอนสะเดาะลูกบิดหรือว่ากุญแจได้ต้องจัดว่าทั้งแผ่นดินเลยดีกว่าไม่มีอะไรที่กงซุนเมี่ยวไขไม่ได้นะครับส่วนคนที่3ครับคนนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นจอมพลังเลยนะคนนี้สามารถที่จะยกวัวขึ้นไปขวางบนถนนเนี่ยแบบทำหน้าตาเฉยสามารถกลั่นแกล้งคือมีนิสัยแบบเหมือนกึ่งอันธพาลนิดๆนะฮะแล้วก็ชอบแกล้งชาวบ้านเอาวัวไปขวางถนนเล่นเนี่ยนะก็ทำมาแล้วนะครับคนนี้ครับชื่อว่าเจ๊เต้งนะครับเจ๊เต้งถือว่าเป็นจอมพลังคนนึงรูปร่างสูงใหญ่มือเนี่ยต้องใหญ่คนธรรมดาอยู่นะครับใหญ่มากๆเลยซึ่งเล้งโง่เนี่ยต้องการที่จะให้คนทั้ง3คนไปทำงานชิ้นหนึ่งครับแล้วก็เลยนัดมาที่เหล่าฟ้าหอการนัดของเล้งโง่เนี่ยเวลานัดใครหรือพูดคุยกับใครเนี่ยมักจะไม่มีใครปฏิเสธไม่กล้าที่จะปฏิเสธด้วยซ้ำเพราะถือว่า เป็นจอมยุทธหรือเป็นคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งในยุทธภพขณะนั้นเลยเล้งโง่เนี่ยนั่งรอคอยคนทั้ง3คนอยู่ที่เหลาฟ้าหอมนะครับวันนี้เป็นวันนัดครับเป็นวันเพ็ญเดือน7เล้งโง่เนี่ยอย่างที่ผมเคยเกริ่นมาคือเขามีลักษณะขี้โรคไม่ค่อยสบายนะครับเขาก็เลยต้องนั่งอิงอยู่ในห้องพิเศษ VIP แห่งหนึ่งในเหลาฟ้าหอมแล้วก็นั่งรอคอยมาชั่วยามกว่าๆแล้วอะเล้งโง่เนี่ยถึงกับเอ่ยปากกับคนติดตามลูกสมุนเลยนะว่า นี่ต้องนับว่าเป็นครั้งที่2นะที่ข้าได้รอคนแล้วก็ไม่เคยรอคนซ้ำมาก่อนเพราะคนที่แล้วเนี่ยที่เคยรอเนี่ยก็ตายไปเรียบร้อยแล้วบริวารของเล้งโง่ที่อยู่ในห้องนั้นครับมีคนหนึ่งก็เป็นชายชราดูแล้วหน้าตาดุดันนะครับคนนี้ครับชื่อว่าน้าเทียนแม่น้าเทียนแม่เนี่ยถือว่าเป็นสมุนคนสำคัญคนหนึ่งของเล้งโง่ครับเล้งโง่มีสมุนคนสำคัญอยู่3คนครับเป็นราชสีห์น้าเทียนแม่อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าพยัคฆ์ครับส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนกยูงนะสมุนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นนะครับเป็นชายวัยกลางคนก็น่าอายุสัก30กว่าเกือบเกือบ40นะครับแล้วไม่รู้ว่าชื่ออะไรในตอนนี้นะฮะบุคลิกคือใส่ชุดสีเขียวนะครับชุดยาวสีเขียวแล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาวตลอดเวลาหน้านิ่งๆไม่พูดไม่จาระหว่างรอคอยอยู่นั้นนะครับก็มีคนรับใช้ครับถือถาดอาหารเข้ามาครับมาให้เล้งโง่นะครับวางบนโต๊ะกินข้าวแล้วก็เปิดฝาของถาดอาหารนั้นครับในนั้นมีมืออยู่3มือนะครับมือข้างหนึ่งเนี่ยมี7นิ้วอีกข้างหนึ่งเนี่ยมี2นิ้วส่วนอีกมือหนึ่งเนี่ยใหญ่กว่าคนธรรมดาทั่วไปผมลืมเล่าไปนิดหนึ่งว่าครับมือที่มี2นิ้วเนี่ยเป็นมือของกงซุนเมี่ยวที่ว่าเป็นเจ้าแห่งการขโมยนะครับทำไมกงซุนเมี่ยวถึงมีมือขวาเหลือแค่2นิ้วเพราะว่ากงซุนเมี่ยวเนี่ยเป็นขโมยถูกไหมครับแล้วก็ไปขโมยของแต่ด้วยความที่บางครั้งเนี่ยโดนจับได้เนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงมาถึงที่บ้านนะครับทั้งพ่อทั้งแม่และเมียเนี่ยก็เคยขอไว้ว่าอย่าไปขโมยเลยกงซุนเมี่ยวเคยสัญญากับพ่อแม่กับเมียเนี่ยว่าจะไม่ไปขโมยแล้วแต่บางครั้งเนี่ยมันมีของที่มันน่าขโมยเหลือเกินหรือว่ามีค่าจ้างที่มันน่าทำเหลือเกินกงซุนเมี่ยวก็แอบไปทำทุกทีพอแอบไปทำเนี่ยพ่อแม่ก็จับได้กงซุนเมี่ยวก็บอกคราวหน้าไม่ทำแล้วไม่งั้นจะเป็นแบบนิ้วนี้ก็ตัดตัดตัดไปจนเหลือแค่2นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็คงเป็นครั้งที่กงซุนเมี่ยวก็ต้องทำอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ถึงกับว่าต้องเสียมือทั้งมือไปเลยนะครับเมื่อเล้งโง่เห็นมือทั้ง3มือในถาดอาหารนั้นน่ะก็เลยถามว่าท่านเป็นใครเพราะเด็กรับใช้หรือเสี่ยวเอ้อที่เอาถาดอาหารมาให้เนี่ยน่าสงสัยและมีพิรุธครับคนคนนั้นนะครับเด็กรับใช้คนนั้นบอกว่าตัวเองชื่อหลิวเฉียงโกยเป็นคนฆ่าคนทั้ง3คนที่เล้งโง่ต้องการตัวเล้งโง่ก็ไม่พูดอะไรต่อนะครับสั่งน้าเทียนแม่เนี่ยราชสีห์เนี่ยให้ลงมือสังหารหลิวเฉียงโกยเลยน้าเทียนแม่ใช้หัตถ์ดาบครับเป็นมือเนี่ยเป็นสันฟันไปที่คอของหลิวเฉียงโกยนะครับแต่ไม่ได้ผลครับหลิวเฉียงโกยเนี่ยสามารถหลบหลีกออกไปนอกห้องได้ เล้งโง่เห็นลิ้วเชียงโกยเนี่ยมีฝีมือพอประมาณนะครับเพราะคนที่จะรอดจากเงื้อมือของน้าเทียนแม่เนี่ยไม่มากมีไม่มากเพราะว่าน้าเทียนแม่ถือว่าเป็นชาวยุทธที่เก่งกาจมากคนหนึ่งดังนั้นเล้งโง่เนี่ยก็เลยเรียกลิ้วเชียงโกยเข้ามาครับว่าทำไปทำไมไปฆ่าคนทั้ง3เนี่ยทำไมลิ้วเชียงโกยบอกว่าที่ฆ่าคนทั้ง3เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะมีเงินเพราะฉะนั้นก็เลยอาสาที่จะมาทำงานแทนคนทั้ง3ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามขอทำเถอะลิ้วเชียงโกยก็เลยบอกว่าตนสามารถทำงานแทนคนทั้ง3ได้นะฮะก็เลยหยิบสุรามาขอดื่มสุราสักหน่อยละกันเพื่อที่จะสานความสัมพันธ์หรือว่าคารวะต่อเล้งโง่นะครับพอลิ้วเชียงโกยดื่มเหล้าไปแค่จอกเดียวครับร่วงลงเป็นดินเหลวเลยครับละทวยหมดสติไปทันทีน้าเทียนแม่นะครับซึ่งเป็นคนสนิทของเล้งโง่เนี่ยก็ตบหน้าตบตานะครับถามว่าลิ้วเชียงโกยเป็นใครมาจากไหนลิ้วเชียงโกยก็มีอาการสลึมสลือครับเหมือนแบบมึนๆเบลอๆนะครับบอกออกมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจากหมู่บ้านต้นหลิวนะก็วิทยายุทธที่มีอยู่เนี่ยก็ฝึกฝนเอาเองแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องการฆ่าเล้งโง่นะมาครั้งนี้เนี่ยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยท่าทางเล้งโง่จะมีอิทธิพลนะฮะแล้วก็มีวรยุทธ์สูงเนี่ยคงทำไม่สำเร็จแต่กันนั้นถ้าเป็นที่หนึ่งไม่ได้เนี่ยขอเป็นที่สองก็ยังดีลิ้วเชียงโกยครับฟื้นตัวใหม่ทีปรากฏตัวเองโดนแขวนอยู่ใต้หลังคาของเหลาฟ้าหอมแห่งนั้นนะครับห้อยตองแต่งรับลมไปว่ามีสติขึ้นมาครับก็รู้แล้วว่าคงโดนเล้งโง่เนี่ยเอามาแขวนไว้ก็ตะโกนด่าเลยครับว่าโอ้โหเล้งโง่เนี่ยวางยาไม่เป็นชาวยุทธไม่เป็นลูกผู้ชายอย่างนี้ถ้าให้ข้ารอดออกไปนะจะซัดสักกี่หมัดกี่หมัดโอ้ตะโกนด่าอยู่มันครึ่งคืนเลยนะครับประมาณนั้นปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งครับเขาคึ้มในท่าทางองอาจขี่ม้าผ่านมาคนนี้ชื่อว่าเม่งป่วยฉายาเม่งเสียขวัญเหล็กเพราะว่าคนคนนี้นี่ต้องถือว่ามีจิตใจกล้าหาญนะครับไม่กลัวตายและหนำซ้ำเนี่ยยังเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเล้งโง่อีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเม่งป่วยเนี่ยขี่ม้าผ่านมาเห็นคนตะโกนด่าเล้งโง่ก็ถูกใจมากครับก็เลยช่วยลงมาเมื่อเม่งป่วยเนี่ยช่วยลิ้วเชียงโกยได้แล้วเนี่ยก็เลยสอบถามครับชวนไปกินเหล้าชวนไปเที่ยวผู้หญิงกันครับสนิทสนมครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าลิ้วเชียงโกยเนี่ยมีทัศนคติหรืออุดมการณ์เดียวกันที่ว่าไม่ชอบเล้งโง่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสหายกันได้ครับในระหว่างนั้นครับลิ้วเชียงโกยก็เลยคุยกับเม่งป่วยว่าจริงๆเนี่ยตัวเองเข้าใจนะว่าเล้งโง่เนี่ยจะมาไว้ใจตัวเองได้ยังไงเพิ่งเจอกันครั้งแรกหนำซ้ำจะไปฆ่าคนที่เขาจะใช้งานอีกตัวเองเข้าใจว่าเป็นใครก็คงจะทำคล้ายๆแบบนี้แหละถึงกระนั้นก็บอกตรงๆว่าก็ยังอยากทำงานให้เล้งโง่อยู่ดีนะเม่งป่วยได้ยินอย่างนั้นเนี่ยไม่พอใจเลยครับว่าโอ้โหอะไรวะไม่มีอุดมการณ์เลยตะกี้ยังร่วมด่ากันอยู่เลยนะเดี๋ยวนี้จะมากลับไปอยู่ฝั่งนั้นอีกแล้วเพราะไม่ถูกชะตาแล้วก็เลยขับไล่ลิ้วเชียงโกยบอกมึงออกไปหลังร้านเลยลิ้วเชียงโกยก็ ไม่คุยก็ได้ เดินออกหลังร้านเปิดประตูไว้ครับลิวเชียงโกยพบกับคนสองคนคนหนึ่งคือเล้งโง่ครับอีกคนหนึ่งคือชายชุดเขียวถุงเท้าขาวที่ผมว่าไว้ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยลิวเชียงโกยเขาก็เป็นเนี่ยมึนเมาอะไรนะเขาก็แกล้งแค่นั้นเองแล้วก็เพื่อที่จะให้เวลากับเล้งโง่เนี่ยไปสืบประวัติของเขามาว่ามันตรงกับที่เขาพูดหรือเปล่าซึ่งเล้งโง่ก็ไปสืบประวัติมาจริงครับแล้วก็มันก็ตรงตามที่ลิวเชียงโกยแนะนำตัวไว้ในห้องนั้นนะครับอย่างที่บอกว่ามีแค่เล้งโง่ชายชุดเขียวถุงเท้าขาวแล้วก็คนที่รู้ว่าข้างหลังประตูเนี่ยเป็นใครก็คือเม่งป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลิวเชียงโกยก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าคนที่เล้งโง่เนี่ยไว้ใจเนี่ยก็คือชายชุดเขียวถุงเท้าขาวแล้วก็เม่งป่วยไม่ใช่ราชสีห์น้าเทียนแม่นะครับที่เป็นสมุนคนสนิทงานที่เล้งโง่ต้องการคนถึง3คนไปทำนะฮะมันเป็นงานงานหนึ่งครับซึ่งเล้งโง่บอกว่างานเนี้ยเกี่ยวพันกับสหายของตนคนหนึ่งศัตรูของคนคนหนึ่งและภรรยาของตนคนหนึ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นครับคนทั้ง3คนเนี่ยดันเป็นคนคนเดียวกันภรรยาศัตรูแล้วก็สหายของเล้งโง่ที่เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยมีฉายาว่าฮูหยินคนึงหาครับชื่อจริงคือชิวหวยปอชิวหวยปอเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่กินกับเล้งโง่เนี่ยถือว่าเป็นเนื้อคู่ตุนางันที่คนทั้งแผ่นดินอิจฉานะครับเพราะเล้งโง่อย่างที่บอกว่าเป็นทั้งชายรูปงามวรยุทธ์สูงมีอิทธิพลร่ำรวยส่วนชิวหวยปอเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่งดงามไม่ใช่นั้นก็จะไม่ได้ฉายาว่าคนึงหานะครับเพราะว่าผู้ชายคนใดเนี่ยที่เจอนางแล้วเนี่ยพอกลับไปแล้วเนี่ยจะต้องแบบ คิดถึงแต่ความงามของนางชิวหวยปอเนี่ยก็มีวรยุทธ์ที่สูงมากๆสิ่งที่เล้งโง่ต้องการให้คนทั้ง3ไปทำเนี่ยก็คือไปขโมยหีบหีบหนึ่งครับหีบหีบนั้นเนี่ยบรรจุยารักษาโรคของเล้งโง่ไว้อย่างที่บอกว่าเล้งโง่เนี่ยเขาไม่สบายมากไม่มีทางรักษานอกจากยาอันนี้แต่ไอหีบเนี่ยมันถูกเก็บรักษาไว้ในถ้ำถ้ำหนึ่งที่มีมหาโจรที่ฝีมือร้ายกาจอยู่7คนเพราะฉะนั้นเลยต้องการฝีมืออันชาญฉกาจของโตชิผู้ที่มี7นิ้วนะครับที่เป็นมือสังหารและหนำซ้ำเนี่ยจะต้องผ่านประตูที่มีกลไกประตูหินหนักถึงพันชั่งเพราะนั้นต้องใช้อาศัยพละกำลังอันแข็งแรงของเจียเต้งนะครับที่เป็นจอมพลังเนี่ยในการเปิดประตูนี้และไอหีบหีบนี้เนี่ยมีกุญแจล็อกถึง7ดอกฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้กงซุนเมี่ยวที่เป็นเจ้าแห่งการขโมยเนี่ยเป็นคนสะเดาะกุญแจนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในความยากลำบากเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็เลยถามว่าจะไหวเหรอลิวเชียงโกยก็ยังไม่ตอบอะไรเอาละครับสำหรับตอนเริ่มตอนแรกของยอดมือปราบเนี่ยก็จบที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราก็ค่อยมาติดตามกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าเนี่ยขอบคุณมากครับ